ตัดขาดลูกชาย ห้า ปียังแบ่งสมบัติให้แอฟ เปิดอาณาจักรปู่ไพวงษ์ ครองมรดกหมื่นล้านโบนันซ่า เตรียมยกให้แค่คนเดียว ไพวงษ์ เตชะณรงค์ จากเด็กขายลอตเตอรี่ สู่เจ้าของอาณาจักรโบนันซ่า นายไพวงษ์เจ้าของอาณาจักรโบนันซ่า และเป็นกรรมการอีกกว่า ยี่สิบสอง บริษัท มีสินทรัพย์รวมกันกว่า สามพันสองร้อยสี่สิบห้าล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบเก้า บาท ปูมหลังของเขานับว่าไม่ธรรมดา กล่าวสำหรับประวัตินายไพวงษ์ เขามีภรรยาคนสวยคือนางภัสราเตชะณรงค์ มีบุตรธิดาสี่คน เป็นชายสองคนหญิงสองคน โดยคนโตเป็นที่รู้จักกันดีคือนายสงกรานต์เตชะณรงค์ ดารานักแสดงชื่อดัง เป็นผู้ดูแลสืบทอดกิจการโบนันซ่ากรุ๊ป บนเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่ และโครงการบ้านคอนโดมิเนียม ครอบครัวของเตชะณรงค์นับว่าร่ำรวยมีชื่อเสียง จากการประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ นายไพวงษ์ที่เป็นผู้บุกเบิก แผ้วถางอาณาจักรโบนันซ่า ห้วงชีวิตวัยเด็กเขาต้องดิ้นรนขายลอตเตอรี่อยู่ในสวนลุมพินี พอโตมาก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอาหาร ไปเป็นโรบินฮูดในอเมริกา เรียกได้ว่าสร้างเนื้อสร้างตัวจากการทำร้านอาหาร และเขายังเป็นคนแรกที่เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกา ทำงานไปเรียนหนังสือไป จนจบปริญญาตรีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อมาเขาได้กลับมาเมืองไทย เริ่มต้นทำ trading ส่งสินค้าไปขายในอเมริกา และลงมือทำโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ในชื่อโบนันซ่าที่เขาใหญ่ ซึ่งนับว่าเป็นความใฝ่ฝันของเขาที่คิดวางแผนไว้เป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปีเต็ม เมื่อไม่นานมานี้ ลีน่าจังจันจา เปิดใจกับรายการ รวมทั้งหลุดพูดวงในว่า ปู่ไพวงษ์พ่อของสงกรานต์เตชะณรงค์ ยกหูโทรหาเต่าทีวีพู ให้แก้ข่าวช่วยแมทภีรนีย์ จากข่าวเรื่องอ้ำพัชราภาอีกด้วย เรื่องอ้ำพัชราภารายการฉันเป็นรายการเล่าข่าว แล้วพี่เอสุภชัยเจอฉันที่งานของพี่ติ๋มทีวีพู เข้ามากอดฉัน เอบอกอย่ามาร้องไห้นะ หนูจะร้องไห้ตาม คนดูสิบล้านในเพจฉัน แล้วนางยังบอกว่าขอฝากน้องอ้ำด้วยนะคะ ไม่แปลกใจทำไมเอสุภชัยถึงรวยเป็นพันล้าน เพราะนางปากหวาน นางฉลาด นางรู้ว่าฉันคือนักวิเคราะห์ข่าวดาราอันดับหนึ่งตัวแม่ รู้ไหมวันนี้ป่าไพวงษ์พ่อแฟนแมทภีรนีย์เขาโทรมาหาเต่าทีวีพูบอกว่า นี่เต๋าไม่ช่วยน้องแมทเลยนะ พ่อแฟนออกมาปกป้องนะ ปกป้องลูกสะใภ้ บอกว่าเธอไปปล่อยข่าวทำไม และเต๋าบอกว่าไม่ใช่หนูค่ะ แต่เป็น